สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้กลับมาเจอกันนะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ วันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงมีความน่าสนใจนะครับ ให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเหมือนเช่นเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับ ผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลสองคู่นะครับ ในคืนวันจันทร์ที่น่าสนใจทั้งลีกใหญ่และลีกรองอย่างละหนึ่งคู่นะครับ ก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ เอ็ม เอ็ม แปดแปด วาร์ป เว็บกีฬาออนไลน์นะครับที่ครบครันมีให้เลือกสรรตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการนะครับ สามารถฝากเข้าถอนออกได้ตลอดเวลาเรื่องการเงินครับปลอดภัยมั่นคง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ เข้าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราที่ เอ็ม เอ็ม แปดแปด วาร์ป กันได้ รับรองว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ครับคู่แรกที่จะวิเคราะห์ถึงไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เป็นเกมช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งของบ้านเรานะครับ เป็นการเจอกันระหว่างเบอร์รี่เปิดบ้านพบกับวูฟแฮมป์ตันครับ เบอร์รี่ตอนนี้ยังรั้งอยู่ท้ายตารางนะครับ เพียงแต่ว่าผลงานช่วงหลังเนี่ยเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางครับ จุดแข็งคือเกมรับที่เหนียวแน่นมากขึ้นครับ โกอย่างนิกโป๊ปเนี่ยยังค่อนข้างหวังพึ่งได้นะครับ เป็นโกที่เหนียวมาก แล้วก็ตอนนี้ครับคู่เซนเตอร์อย่างเบนมีจับคู่กับเจมส์ทาคอฟสกี้เนี่ยทำให้เกมรับของเดอะคาเรตเนี่ยมีความเหนียวแน่นลงตัวมากขึ้นครับ การขึ้นเกมรุกจังหวะโต้กลับรวมถึงการเล่นเซตพีซเนี่ยเริ่มหวังผลได้มากขึ้นครับวันนี้ครับเจอกับทางวูฟครับ ซึ่งภาพรวมครับผมมองว่ามาตรฐานปีนี้ตกลงไปอย่างน่าใจหายนะครับ แท็กติก สาม สี่ สาม เกมรุกครับนักเตะอย่างทานดาเนียลโปเดนเซ่เปโดเนโตฟาบิโอซินวาเนี่ยยังหวังพึ่งลำบากนะครับ แล้วก็เป็นทีมที่เล่นนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างแผ่วไปนะครับคู่นี้ครับแพ้เปิดมาให้วูฟนะครับเป็นต่อ ศูนย์จุดสองห้า อย่างที่เรียนไปนะครับว่าวูฟเนี่ยเป็นบอลที่ไม่ค่อยดีนะครับมาเยือนทางเบอร์ลี่ครับซึ่งถือว่าเหนียวแน่นมากขึ้นแล้วก็เล่นในบ้านด้วยกำแพงครับเปิดมาให้ที่ทีมนี้นะครับเป็นต่อ ศูนย์จุดสองห้า คุณครับเชียร์สองหน้าของทางเบอร์ลี่มองว่าวันนี้จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยหรือแม้กระทั่งเฮเต็มด้วยการเบียดชนะได้เชียร์ทางเบอร์รี่นะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลเซกุนดาลีกาโปรตุเกสครับเป็นการเจอกันระหว่างจ่าฝูงครับเอสโตริลเปิดบ้านพบกับปอร์โตบีครับเอสโตริลเป็นทีมที่เก่าเกมนะครับแล้วก็ความครบเครื่องเนี่ยมีมากกว่าครับวันนี้ครับได้เล่นในบ้านนะครับเจอกับทางปอร์โตบีครับซึ่งถือว่าเป็นทีมเยาวชนแล้วก็ผลงานนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างหวังผลลำบากครับอีกจุดนึงครับคือสไตล์การเล่นเนี่ยทางทีมนี้ครับเป็นบอลที่ชอบเปิดแรกเกมรับเนี่ยเปราะบางกำแพงครับเปิดมาให้ที่เอสโตริลนะครับเป็นต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คุณครับซื้อใจจากฝูงที่ครบเครื่องมากกว่าครับสุดท้ายเชื่อว่ามีโอกาสเบียดชนะตั้งไว้แล้วก็มีโอกาสเทเต็มด้วยการยิงขาดได้เชียร์เอสโตริลนะครับในคู่นี้วันนี้ครับสองทีมคลิปนี้ฟุตบอลวันจันทร์เชียร์บอลรองเชียร์เบอร์ลี่นะครับเชียร์บอลต่อเชียร์เอสโตริลนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ